ต้นสะเดาที่ปลูกไว้มันล้มนะครับ เดี๋ยวต้องตัดออก สะเดาเข้าปีที่สองแล้วนะครับ
มดแดงกัดแข้งกัดขากัดเสื้อกัดผ้าตุ้งเข่งตุ้งเข่ง
นี่ก็เรือนเพาะชำ การเกษตรก็อย่างนี้แหละครับ มีขาดทุนมีได้มีเสีย ส่วนนี้กระชายปลูกไว้ปีที่แล้วไม่ได้เก็บ ปีนี้งอกขึ้นมาอีกนะครับ งามอยู่เลยนะครับ ส่วนนี้ก็พยุงไหหลำโตเร็ว ปีที่สี่แล้วครับ ก็บอกว่ามีแก่นเร็วก็ยังต้องรอดูก่อนว่ามันจริงไหม ต้นพยุงไหหลำนะครับ
แล้วลองเสานะ ลองเสา เอาพาตัว แต่ทั้งลูกนี้เลยบ่ บ้าแล้วก็ตีเสาผ่า
ช่วงนี้ขายของไม่ดีมาทำสวนกันดีกว่าครับ
ตีเสาผ่า
หน้าฝน
มาใหญ่อะมายาวลองขอผ่า
พามาดูกล้วยครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมครับ กล้วยตัวนี้มีราคานะครับ กล้วยการเมืองหวีหนึ่งก็หลายล้านนะครับ หนึ่งหวีนี่มีอยู่ หลายลูกนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมครับ ต้นหนึ่งนี่เครือหนึ่งนี่จะมีอยู่ประมาณสิบหวี ช่วงนี้กล้วยมีราคานะครับ ในรัฐสภา จริงไม่จริงไม่รู้ครับ ลองตามข่าวกันดูนะครับ เรื่องของกล้วยกล้วยปลูกก็ไม่ยากนี่ปลูกปีที่แล้วนะครับ มีหน่อเต็มเลยนะครับ มีหน่อกล้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดหน่อ เวลามีลูกแล้ว ตัดต้นทิ้งข้างๆ ข้างๆต้น ก็จะมีหน่อโผล่ให้เก็บผลผลิตได้อีกนะครับ กล้วยหอมเขียวนะครับเนี่ยเวลาสุกก็ยังเขียวอยู่ ดินดีไม่ต้องใส่เคมีนะครับ ครับแก้วมังกรนี่ปลูกง่ายมากเลยนะครับ ปลูกไว้ริมรั้วก็ เก็บกินได้นะครับ อันนี้ปลอดสารพิษนะครับ สุกแล้วครับ ใครมีรั้วบ้านก็ปลูกทิ้งทิ้งไว้นะครับ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ปลูกรอบรั้วก็กินไม่หมดนะครับ เช้าเช้านะครับ ตื่นเช้าเหมือนไก่เลยไก่ก็ตื่นในเช้า